นี่ค่ะโอ้ยดีใจ เห็ดเกิดมาแล้ว ช่อนี้เก็บได้แล้วค่ะ เนี่ย นี่ อันนี้ อุ้ย นี่ค่ะ นี่ ส่วนช่อนี้ยังเล็กอยู่ เล็กอยู่ค่ะ โอ้โห โอ้ย ยังเล็กอยู่ค่ะ อีกห้าวัน ห้าวันเนี่ยเห็ดจะสวยมาก จะสวยมากเลยค่ะ ดูสิเนี่ย อ๋อ ไหนดูตรงขอนนี้ นี่อีก เนี่ยเห็นไหมคะเนี่ย เขาเริ่มมาแล้ว นี่มีไหม ตรงนี้ไม่มี ค่ะ นี่กลับมา โอ้ ดอกสวยๆ ดอกกำลังสวยค่ะ ดอกกำลังสวย นี่ ดูกลุ่มนี้ นี่ค่ะ สวยมาก นี่ นี่ค่ะ หอม นี่ มองไม่เห็น นี่ มองไม่เห็นค่ะอ๋อ จะเก็บ ไม่อยากให้เปลือกหลุดหลุด อ้าวยังซูมอยู่ ไม่อยากให้เปลือกไม้หลุด เนี่ยค่ะ เก็บ อันนี้ก่อน อุ้ย นั่นไม่หลุด ไม่หลุด วางนี้ก่อน เนี่ย เป็น ดอกไม้ ที่แห้ง นี่ นี่ ต่อไป โอ้ย เฮ้ย ดึงยาก เนี่ย เห็ดแก่เต็มที่แล้ว นานเห็นไหมไม่หลุด ไม่หลุดเดี๋ยวแล้วปีนต่อไปเห็ดก็จะเกิดมาอีก อันนี้ถ้าจะเน่าเพราะอันนี้เละ ไหนดูสิ ข้างล่าง ไม่เน่าไม่เน่า นั่น นางรมทองนะคะ เพียงแต่ว่าสีเป็นแบบนี้เพราะว่าเห็ดแก่ นั่น เนี่ยตรงนี้ยังเป็นสีทอง มีแมลงไหม ไม่มี นี่ อุ้ย อย่านะ บางคนบอกทำไมเก็บหมดไม่เหลือไว้ให้สัตว์ด้วย สัตว์ไม่กินค่ะ ยิ่งกวางเนี่ย กวางถ้ากินอ่ะ ป่านนี้ดอกแบ่งแล้ว นี่เก็บก้านหล่นออก สปอร์หล่นแล้วแหละ เกือบลืมเก็บ เนี่ยสปอร์หล่นแล้ว <laughs> เกือบลืม ดอกไม้ เพราะสปอร์หล่นหมดแล้ว นี่ เดี๋ยวเก็บ สวัสดีค่ะ เห็ดนางรมทอง เขาเพิ่งจะเริ่มออกมา อาจจะดูไม่สวยแต่เขาเป็นเห็ดอร่อยนะคะ จะเก็บ วิธีเก็บต้องไม่ ไม่ให้เปลือกไม้หลุด โห อันนี้เริ่มเน่าแล้ว เนี่ยค่ะ ถ้าเป็นสีอย่างเงี้ยเริ่มเน่า ไหนดูสิ เอาดอกนี้ก่อน ถ้าดึงแล้วเปลือกไม้มันจะหลุด เปลือกไม้หลุดแล้วเห็ดจะไม่เกิดมาอีกเลย นั่นแหละคือเหตุผลทำไมไม่ดึง เนี่ย เนี่ย อันเนี้ยดึงออกมาได้ค่ะ นี่ ตรงนี้สิ ดูดอกนี้ก่อน ยังไม่เน่า เนี่ยส่วนเหลือง นี่ล่ะ ยังไม่เน่า ดอกนี้ เละเลย ดอกนี้บ้าง เนี่ยถ้ามันมันไม่มีมีดเอามาตัดเนี่ยมันดึงดึงยาก โหหลุด โถ หลุดเลย ฮะ หลุดเลย นี่ไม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 ่เก็บนะคะ ดอกเนี้ยไหนดอกเนี้ยดอกนี้ก็ไม่เก็บ อ่ะเก็บก็ได้ หลุด เมื่อหลุดแล้วเอามา อันนี้ก็เดี๋ยว นี่เละตุ้มเป๊ะ มันเหนียวต้องใช้มีด เดี๋ยวจะไปเดินหาอีกนะคะขอบคุณมากๆที่มาดูเก็บนางรมทอง เก็บไม่สวย เพราะว่ามันไม่มีมีดค่ะ ต่อไปเชิญชม ภาพนิ่งของเห็ดนางรมทอง บางส่วนที่เก็บมาแล้วนะคะ มันก็จะมีทั้งดอกสวย และดอกไม่สวยบางครั้งเนี่ย เวลาทำคลิปเนี่ย ก็จะนำเสนอเฉพาะเห็ดสวยๆ ก็มานึกถึงเห็ดดอกที่ไม่สวย ก็ควรที่จะเอาเขามานำเสนอด้วยค่ะ อย่างบางดอกที่เป็นดอกลายๆด่างๆนั่นน่ะเพราะว่า เป็นเห็ดนางรมทองที่อยู่ในช่วงอากาศยังเย็นอยู่ตอนกลางคืนอากาศยังเย็นอยู่ แล้วฝนทิ้งช่วงหลายเดือนก็ทำให้ดอกเห็ดแห้ง รุ่นแรกๆเห็ดนางรมทองที่ไปเจอ จะเป็นสีไม่ใช่สีเหลืองอย่างที่เห็นนะคะเป็นสีซีดๆสีคล้ายๆกับนางรมธรรมดา อุ๊ยวันนั้นน่ะ ไปเจอนางรมยักษ์ที่อยู่บนขอน คือไม่เต็มขอนก็จริงแต่ว่าพอเห็ดดอกโตเต็มที่เนี่ย แต่ละดอกเนี่ยดอกโตมาก แล้วไม่มีหนอนนะคะ ช่วงนั้นเนี่ยเห็ดจะยังไม่มีหนอน ถ้าหากอากาศร้อนขึ้นเนี่ย ที่ขาเห็ดนางรมเนี่ยจะมีหนอน ไม่ว่าจะเป็นนางรมทองหรือนางรมสีน้ำตาล ดอกจะคล้ายๆอย่างนี้แหละค่ะ ดูสิดอกแห้งหมดเลย ที่ต้องเก็บนั้นเพราะว่ามันเป็นเดินป่านางรมทองครั้งแรกนะคะ นี่นี่นี่ดอกที่เห็นเนี่ยเป็นวันแรกที่ไปเดินป่าค่ะ ที่ตอนมืดๆที่ไปเดินป่าตอนสองทุ่มนั้น ยังไม่ใช่ตอนนี้นะคะ นึกคำไม่ออกอีกแล้ว <laughs> เนี่ยเห็นไหมเนี่ย นี่ยังไม่บานเต็มที่แต่ดอกแตก เพราะไม่มีฝน แล้วก็อากาศยังเย็นอยู่ มีปีกเหยี่ยวด้วยนะคะ นี่คือปีกเหยี่ยวหรือ Dryad Saddle ปีกเหยี่ยวเนี่ยเป็นเห็ดที่ไม่กล้าที่จะกิน พอเจอดอกอ่อนๆเนี่ย เก็บทุกครั้งที่เจอดอกอ่อนๆ แล้วก็คิดว่าเดี๋ยวจะเอามาต้มชิม อยากจะรู้ว่ารสชาติเป็นยังไง แต่พอถึงเวลาเข้าจริงๆไม่กล้าค่ะ ยังไม่กล้าที่จะชิมเห็ด เห็ดอะไรนะ เห็ดปีกเหยี่ยว ทุกวันนี้นางรมทองเริ่มออกมามากขึ้น ยิ่งอากาศร้อนนะ ประมาณเดือนกรกฎาเดือนสิงหาเนี่ย กรกฎาสิงหานางรมทองจะเยอะมาก บางครั้งเนี่ย เดินป่าช่วงเช้า พอช่วงเย็นวกกลับมาตรงดอกเล็กๆ ที่เป็นกลุ่มเล็กๆอยู่ เชื่อไหมคะ ผ่านไปแค่ไม่กี่ชั่วโมงอะ ดอกเล็กๆนั่นน่ะโตขึ้น แล้วนับประสาอะไรกับข้ามคืน ข้ามคืนช่อเล็กๆ ก็จะโต ไม่รู้จริงเท็จแค่ไหนเขาบอกว่าเห็ดนะคะจะโตในเวลากลางคืน เนี่ยสวยมากเลยอะ วันนั้นพอไปเห็นเห็ดนางรมทองกลุ่มนี้นะ โอ้ดีใจมาก มันเป็นภาพที่อธิบายความรู้สึกไม่ถูกนะคะ มองไปแล้วเป็นสีเหลืองอยู่บนขอน แต่ปีนี้พอไปเจอนางรมทองที่ดอกบานเต็มที่ รู้สึกเสียดาย เพราะดอกบานเต็มที่มันไม่อร่อย ประมาณนี้ก็ยังพอที่จะกินได้ มันอาจจะเป็นเพราะว่าปีแรกๆเนี่ยเก็บนางรมทองดอกบานๆยังว่าอร่อย ทุกวันนี้ต้องกินดอกตูมๆ จะมีอยู่หลายคลิปที่เก็บดอกตูม แต่การที่เราเก็บเห็ดดอกตูมไม่เหลือไว้เลยค่ะ เป็นการทำลายนะคะ เพราะเห็ดดอกตูมๆสปอร์ยังไม่เยอะ แต่เราก็ไม่ได้เก็บมาหมด มันจะมีนางรมทองที่ไปเกิดอยู่บนปลายไม้ที่เป็นตอไม้ยืนต้นตาย โหเกิดอยู่สูง แล้วเขาก็จะพ่นสปอร์ ลมพัดสปอร์ไปตกอยู่ที่ไหน เขาก็จะไปเกิดใหม่ที่นั่น ขอบคุณท่านผู้ชมมากๆที่สละเวลาเข้ามาชม ไว้พบกันใหม่นะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆ ดูแลสุขภาพด้วย สวัสดีค่ะ